สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ สวัสดีแฟนเพจมิ้มล้อเหล็กครับผม พามาติดตามเจ้า PC 120 ครับ ทีมงานป๋านกครับผม กับงานขุดท่อระบายน้ำครับ คันนี้เคยไปขึ้นเอามาจากสุรินทร์ครับ วันนั้นไปกับแซมวิ่ง เกือบขึ้นเทรลเลอร์ไม่ไหวครับ <laughs> ควันขโมงโจงเฉงเลยครับ วันนี้ก็ ถือว่าทำงานได้ครับ ในระดับหนึ่ง ทีมงานนี้จะมี2คันนะครับ จะมีแคทคันหนึ่ง 312D แล้วก็คันนี้ครับโคมัสุ PC 120-5 อยู่กับเจ้าบอมครับ เด็กสร้างป๋านวม ย้ายสังกัดมาอยู่กับป๋านกครับ อุปสรรคในการทำงานครับก็คือสถานที่คับแคบ แล้วก็ต้นไม้ครับ กับงานวางท่อ ต้นมะขามนี่ก็จะล้มนะครับ คันนี้นี่ย้ายไปอยู่สุรินทร์หลายปีครับ อู้ เสียงเครื่อง เบาเครื่องนี่นิ่มมากครับ
เท่านี้แหละพอดี
ใช่ไหมเมื่อกี้เบาเกินป่ะ นี่ครับเจ้าบอมครับ
เบามัน อันนี้ไม่ได้หรอกขยับไม่ได้เลย
เด็กสร้างฝานวมครับ <laughs> ครับบอม ย้ายสังกัดมาอยู่กับป๋านกเรียบร้อยครับ เซ็นสัญญากี่ปีไม่รู้
อันนี้4 เดือนแล้วครับ
4 <laughs> เดือนแล้ว ไม่มีเยิ้มนะครับนี่กระบอกนี่เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ ฟิตเครื่องใหม่ ทำปั๊มดีๆนี่ก็โอเคครับคันนี้ ถ้าเปลี่ยนเป็นปั๊ม K3V นี่จะไหวหรือเปล่าครับ ต้องลงทุนอีกประมาณ แสนหน่อยๆครับคันนี้ แต่โซ่นี่ยังดีอยู่ครับโซ่ roller หายไปตัวหนึ่งครับ ท่อไอเสียน่าจะรั่วครับควันออกไปทั่วเลย <laughs> ใครที่ต้องการเขียงครับนี่มาตัดเอาได้เลยครับ บอกให้ฟรีครับ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม ท่านใดสนใจก็ขายนะครับคันนี้ บอกราคามาเลยครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ